สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะก็คือ นายทองเหม็นค่ะ แต่ทำไมไม่มีต้นเลยนะคะ ก็เพราะว่าบอนสีนายทองเหม็นของเราเนี่ยก็ได้ยุบหัวพักหัวนะคะ ทิ้งใบยุบหัวทิ้งตัวไปเมื่อตอนที่ตู้ของเราพังนะคะ ก็เขาเหลือแต่หัวนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเจอปัญหานี้เนี่ยต้องรีบขุดเขาออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำยังไงกับบอนสีนายทองเหม็นที่เหลือแต่หัวนะคะ ก็ไปชมกันในคลิปค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องแม่เปล่งล้านวิวนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ บอนสีพักหัวทิ้งใบยุบหัวยุบตัวแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นนาทีทองของเพื่อนๆเลยค่ะ เพราะว่า เราเนี่ยก็จะได้บอนสีที่สวยกว่าเดิมนะคะ อันดับแรกเนี่ยถ้าเราเจอบอนสีที่พักหัวยุบหัว เหลือแต่หัวทิ้งใบไปแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยรีบขุดออกมาค่ะ แล้วก็จะทำการขุดเขาออกมานะคะ อันนี้เนี่ยที่เขาพักหัวทิ้งใบไปเพราะว่าตอนนั้นตู้เราพังนะคะ ทำให้อาจสภาพอากาศก็จะแปรปรวนนะคะ แล้วก็แบบว่า มันอยู่เหมือนเอาบอนสีที่อยู่ในตู้เนี่ยตู้พังใช่ไหมคะ ก็เหมือนวางอยู่นอกตู้อะค่ะ ก็เจออากาศเจอแบบลมเจออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหน้าหนาวด้วย นี่ค่ะเราได้แล้วนะคะ ขุดเขาหัว บอนสีนายทองเหม็นขึ้นมาได้แล้วค่ะ โหดูแล้วหัวน่าจะใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะนำไปล้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำหัวบอนสีนายทองเหม็นเนี่ยนำมาล้างนะคะ การที่บอนสียุบหัวทิ้งใบนะคะ แล้วงอกใหม่มาสวยกว่าเดิมเนี่ย ถือว่าเป็นเสน่ห์ของบอนสีเลยนะคะ แต่ว่าเรานะคะจะทำยังไงให้เขางอกออกมาแล้วเนี่ย สวยกว่าเดิมแบบคูณ10แล้วแบบสวยแบบตะลึง เลยนะคะ เนี่ยเราก็จะมาบอกค่ะเหมือน ต้นที่แล้วที่เราทำนะคะ อย่างกูเปรันนะคะ ที่เขาพองอกใหม่มากลายเป็นกูเปรันหน้าแดงที่กัดสีสวยมากๆเนี่ย เราก็จะนำมาบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ แต่ตอนนี้เราล้างหัวเขาก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆที่เห็นอยู่เป็นรอยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเขารากเน่าหมดเลยนะคะ อันนี้เราต้องดึงทิ้งนะคะ แล้วก็ขูดออกค่ะ โหรากเน่าเยอะมากๆนะคะ หัวใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆล้างแล้วก็ดึงรากเน่าทิ้งนะคะ ขูดออกนะที่ จะเป็นสีน้ำตาลเน่าๆอะไรอย่างนี้นะคะ ช้ำๆ เดี๋ยวเราไปว่าไปตอนล้างรากเสร็จนะคะ นี่นะคะ หลังจากล้างรากเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแยกเขาออกเป็นแต่ละหัวนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะได้กี่หัวค่ะ ใช้มีดนะคะ ตัดลงไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้รากเขาจะไม่ค่อยมีติดมานะคะ มีติดน้อยเดียวค่ะ เพราะว่ารากเขาเน่าหมดเลยค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เราแยกได้ทั้งหมด7หัวเลยนะคะ แต่ถ้ารวม หัวแม่เขาเนี่ยก็จะเป็น8หัวค่ะ มาแยกแล้วนะคะ ก็จะนำปูนแดงนะคะ มาทาตรงบริเวณรอยแผลที่เราแยกเขาออกมานะคะ ตรงหัวแม่เขาเนี่ยก็จะทาเยอะหน่อยค่ะ เพราะมีรอยแผลที่แยกออกมาหลายรอยค่ะ ทาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็หัวที่แยกออกมาเนี่ย ก็ทานะคะ ตรงรอยแผลรอยตัดอย่างนี้ เราทาปูนแดงเพื่อกันเชื้อราและกันเน่านะคะ กันรากเน่าหัวเน่าค่ะ นี่ค่ะ เราระหว่างรอปูนแดงให้แห้งนะคะ นี่นะคะ เราเตรียมวัสดุปลูกค่ะ นี่ก็เป็นนะคะ เป็นดินร่วนนะคะ ผสมกับใบก้ามปูตากแห้งค่ะ แล้วก็มูลไส้เดือนของฟาร์มคุณแม่เปล่งเรานะคะ ซึ่งมูลไส้เดือนของฟาร์มคุณแม่เปล่งเราเนี่ย ผ่านการหมักนะคะ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ และน้ำหมักชีวภาพนะคะ ทำให้มูลไส้เดือนของเราเนี่ย เวลานำไปใช้นะคะ เขาจะมีแร่ธาตุอาหารมากมายค่ะ ดินจะช่วยให้ดินร่วนซุยนะคะ พืช รากเดินดีค่ะ แล้วก็ ถ้านำมาปลูกบอนสีเนี่ยทำให้บอนสีนะคะ ต้นใหญ่สวยแตกพุ่มแตกกอเป็นทรงสวยนะคะ ใบใหญ่กัดสีชัดค่ะ สีแจ่มนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำการปลูกหัวแม่ของเขาก่อนค่ะ แล้วก็รองก้นมะพร้าวรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ใส่ดินผสมใบก้ามปูและมูลไส้เดือนของเราลงไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยพอ หัวแม่เขาที่มีแต่หัวไม่มีใบนะคะ พองอกออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะกัดสีแล้วก็สีสวยกว่าเดิมแน่นอนค่ะ นี่นะคะ วางหัวไปแล้วก็เติมดิน ไปรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ มูลไส้เดือนของฟาร์มคุณแม่เปล่งเราเนี่ย มาโรย รอบๆกระถาง อีกครั้งหนึ่งนะคะ บริเวณหน้าดินรอบกระถางนะคะโรยไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นอกจากจะนำมาผสมดินปลูกวัสดุปลูกแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้โรยหน้ากระถางนะคะ รอบๆกระถางบนหน้าดินได้ค่ะ อันนี้เราโรย หน้าดินด้วยมูลไส้เดือนแล้ว เราก็นำป๊อปเปอร์นะคะ มาคลุมอีกทีนึงค่ะ อันนี้เราปลูกตื้นนะคะ ให้แบบว่ามีเกี้ยวเขาเนี่ยโผล่ออกมานะคะ จากขอบกระถางจากพื้นดินนะคะ แล้วเขี้ยวเขาจะงอกไวมากๆค่ะ หรือเวลากัดสีงอกออกมาแล้วเนี่ยกัดสีก็จะกัดสีสวยชัดแจ่มนะคะ สวยกว่าต้นเดิมของเขาค่ะ นี่ค่ะ เราสำหรับต้นลูกของนายทองเหม็นนะคะ เราก็ปลูกแบบเดียวกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับที่ทำให้บอนสีนะคะ แตกพุ่มแตกกอแตกใบใหม่ออกมาแล้วเนี่ย สวยกว่าเดิมนะคะ สีกัดสีชัดแจ่มใบใหญ่สวยกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เราทำแบบนี้กับต้นลูกของเขาทุกต้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ดูอย่างโกเปรันที่เรามาให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วสิคะเราทำวิธีแบบนี้เลยค่ะเมื่อเขาเหลือแต่หัวนะคะ ดูเขางอกใหม่มาเนี่ยสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็เยอะมากเลยเนาะเดี๋ยว ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะมาแนะนำวิธีการใช้มูลไส้เดือนอีกแบบหนึ่งนะคะสามารถใช้ได้ทั้งโรยรอบกระถางและผสมในวัสดุปลูกเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยต้องขอตัวไปจัดการปลูกบอนสีแล้วก็แยกบอนสีต่อนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆแต่ก็อย่าลืมนะคะว่ามูลไส้เดือนของเราเนี่ย ต้นที่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ค่ะเพียงแค่พรวนดินนะคะ พรวนหน้าดิน รอบๆนะคะแล้วก็นำมูลไส้เดือนมาใส่คุม มาใส่ไปได้เลยค่ะก็จะเป็นการช่วยให้ รากเขาเดินดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไป จัดการปลูกบอนสีแยกบอนสีที่เหลือก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ